ฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยเริ่มต้นกันในวันนี้นะครับเกมอุ่นเครื่องนะครับ International A Match ทีมชาติไทยจะพบกับสิงคโปร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามธรรมศาสตร์นะครับก็ไปชมและไปเชียร์กันได้ดราม่าวิกฤตศรัทธามันมีแน่นอนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตัวบุคคลแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมบอกเลยว่าควรเข้าไปดูในเกมนัดนี้นะครับนี่คือการเริ่มต้นยุคใหม่ของทีมชาติไทยนะครับภายใต้การคุมทีมของแอนโทนีฮัตสันก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับไปดูที่สนามได้บัตรเหลือๆนะครับถ้าไปไม่ได้ก็ชมการถ่ายทอดสดทีวีหลักๆไทยรัฐทีวีนะครับทางออนไลน์มีทั้ง True Vision Now YouTube ของ บี จี Sport เลือกชมได้ตามสะดวกเลยนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการออกสตาร์ทนับหนึ่งของแอนโทนีฮัตสันซึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่ามีการเรียกตัวเก่ากลับมาผสมผสานกับตัวใหม่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะซึ่งก็พูดไปหลายรอบละก็คงจะไม่พูดอะไรกันเยอะมากนะครับนอกจากจะบอกว่ามันก็เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชที่โค้ชเขาก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็ตัวผู้เล่นที่เรียกมาเนี่ยเอาตรงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรถึงขั้นที่จะโอเคด้วยนะครับตัวเก่าๆกลับมาเนี่ยมันก็เป็นคนที่ไม่ต้องสงสัยในเรื่องความสามารถนะครับตัวเก่าๆที่เขาเรียกว่าอะไรเคยหายไปก็ได้กลับมาธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเนี่ยเควินดีลมลำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาวรุ่งอย่างเสกสรรราตรีก็อยู่นักเตะใหม่อย่างอิกลาสสันหลนจุดศูนย์ซับเบลก็มานะครับผมว่าโดยรวมมันถือว่าโอเคแต่ว่าทั้งนั้นและทั้งนี้ก็วัดกันที่ผลงานในสนามก็แล้วกันนะครับผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกของทีมชาติไทยในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเดาก็ไม่น่ายากเพราะว่าตัวผู้เล่นมันมันค่อนข้างจะโอเคในแต่ละตำแหน่งอยู่แล้วนะครับไล่เรียงการเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามสไตล์ของแอนโทนีฮัตสันนะครับผู้รักษาประตูก็ปฏิวัติคำใหม่ได้แน่นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยพรรษาเหมวิบูลย์กลับมาแล้วก็น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นโดยจับคู่กับณัฐพงษ์สายลียาซึ่งก็แจ้งเกิดมาในยุคของมาซาทาดะอิชิอินะครับคิดว่าน่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่นี้แบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างที่บอกไปเมื่อวานนะครับแอนโทนีฮัตสันเนี่ยเขาชี้บอกใบ้มานิดๆแล้วว่าทางซ้ายเนี่ยเควินดีรมรัมเนี่ยเขาติดตามมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะได้เล่นส่วนทางขวาเนี่ยก็เป็นนิโคลัสวิกิลสันอยู่ละมือหนึ่งในเรื่องของแบ็คขวานะครับตรงกลางแผนกองกลางเนี่ยผมเชื่อว่าการกลับมาของทั้งธีราทรบุญมาทันแล้วก็สารัชอยู่เย็นเนี่ยจะได้ลงเล่นคู่กันเลยนะครับเพราะว่าแอนโทนีฮัตสันเองก็บอกว่าอยากจะเปลี่ยน character ในแดนกลางก็เลยเรียกสองคนนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคู่นี้ลงเล่นเลยนะครับโดยมีชนาธิปสรงกระสินธ์ซึ่งได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมอีกครั้งเนี่ยทำหน้าที่เป็นกองกลางตัวรุกนะครับคิดว่าสามกองกลางน่าจะเป็นประมาณนี้ส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็สุภโชคสารชาติไม่ต้องมีอะไรต้องสงสัยอยู่แล้วนะครับฝั่งขวาเนี่ยน่าสนใจว่าจุดสุนซับเบลเนี่ยจะได้ลงเล่นเลยหรือเปล่าหรือว่าจะยังเป็นเสกสรรราตรีนะครับแต่ว่าจากการฝึกซ้อมที่ประเมินมาเนี่ยหวยอาจจะไปออกที่เบนจามินเดวิดซึ่งเขาก็เคยเล่นทางขวาอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นโอกาสของจุดเบลที่จะได้มีโอกาสลงมาเล่นเพราะว่าถ้าไม่ลงเล่นเกมนี้ก็ไม่ได้พิสูจน์ตัวเองละแต่จะได้ลงมากี่นาทีเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่คิดว่าทางขวาเนี่ยน่าจะเป็นเบนเดวิดออกสตาร์ทก่อนนะครับส่วนกองหน้าก็คือสุภชัยใจเด็ดนั่นเองนะครับก็คิดว่าโฉมหน้าค่าตา สิบเอ็ด คนแรกของทีมชาติไทยก็จะประมาณนี้นะครับมัน มันสามารถที่จะเดาได้จากศักยภาพของผู้เล่นอยู่แล้วนะครับเจอกับสิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์เองตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าของโลกนะครับแล้วก็การเจอกันในช่วงหลังๆทีมชาติไทยค่อนข้างที่จะชนะมาตลอดเลยคือสิงคโปร์เนี่ยพอเขาหมดยุคโอนสัญชาติแล้วเนี่ยทีมชาติเขาก็เป็นรองเราอย่างชัดเจนวันนี้มีผู้เล่นที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับในไทยลีกนะครับ พวกตระกูลฟานดี้ทั้งหลายนะครับพวกไลฮานสจวตนะครับพวกนี้นะครับก็จะลงเล่นในเกมวันนี้นะครับจอร์แดนเอบาวีเว่ด้วยนะครับซึ่งดูแล้วยังไงก็ยังเป็นรองทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยเล่นวันนี้มีทางเดียวคือต้องชนะเพื่อเรียกศรัทธากลับคืนมานะครับแล้วก็มันจะคลายความกดดันอะไรต่างๆไปได้เยอะเลยที่ดูจากศักยภาพแล้วผมเชื่อว่าทีมชาติไทยทำได้นะครับวันนี้ควรจะมีสองประตูอัพขึ้นไปนะครับหากผิดจากนี้ก็คงจะมีดราม่าขึ้นมาอีกถ้าเสมอนี่หนักเลยถ้าแพ้นี่ก็ต้องไม่ต้องพูดถึงนะผมว่าวงแตกแน่ๆก็เอาเป็นว่าวันนี้ทุ่มครึ่งรอดูทีมชาติไทยโฉมใหม่ภายใต้การคุมทีมของแอนโทนีฮัดสันก็แล้วกันผมเชื่อว่าศักยภาพเราดีกว่าตัวผู้เล่นที่เรียกเข้ามาก็ถือว่าโอเคมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้สองประตูต้องมีฟันธงทีมชาติไทยจะชนะสิงคโปร์ครับ